แต่ว่ามันเกิดอยู่คืนนึงคือแม่หลับหลับอยู่ แล้วแม่ก็ตื่นมาตีสองเพราะแม่ได้ยินเสียงกึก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  flatmate ข้างๆอะ ที่สำหรับแม่เลยโหดสุดก็คือตอนไปใช้ทุนเราอาจจะไม่ได้นอนเลยประมาณแบบ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง อยู่ไทยอะสามชั่วโมงเรา สามสิบถึงห้าสิบ เคส อยู่ที่นู่น สาม ชั่วโมงอะไม่เกิน ห้า เคส พอถ้าไม่ด่วนเขาก็ไม่ตรวจ เตียงต่างจังหวัดอะเตียงมันจะใกล้กันมาก เขาต้องนอนเฝ้าญาติที่โรงพยาบาล แล้วเขาไม่ได้นอนข้างเตียง นอนใต้เตียง ทุกเรื่องเกี่ยวกับความสวยแม่น่าพร้อมแชร์กับเรื่องน่าแชร์ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี แรกของแม่นะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ก็คือเป็นคุณหมออยู่ ก็คือจบหมอทั่วไปที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ไปต่อเป็นแพทย์เฉพาะทางที่อังกฤษค่ะ แล้วก็คนหลายๆคนนะก็ชอบมาถามมากเลยว่าแบบเออเรียนแพทย์ที่ไทยอ่ะกับที่อังกฤษมันต่างกันยังไง แล้วชีวิตแพทย์อ่ะจริงๆที่ไทยแล้วก็ที่อังกฤษมันต่างกันมากแค่ไหนนะคะ วันนี้แม่ก็เลยจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันค่ะ ถ้าพูดตรงๆเลยนะ แม่ไม่ค่อยมีความสามารถอะไร นอกจากเรียนเก่ง เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยต้องใช้การเรียนเก่ง เป็นจุดเด่นอย่างเดียวที่แม่มี สมัยแม่จบมาแล้วก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปี ช็อก สมัยนั้นโซเชียลมันก็ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นน่ะเรายังไม่ได้มีโอกาสที่แบบเฮ้ยมาทำนู่นทำนี่เหมือนเด็กสมัยนี้เนาะ ซึ่งจริงๆอะเด็กสมัยนี้โชคดี คือถ้าเด็กเรียนดีก็คือมีสองอย่าง ก็คือหมอกับวิศวะ ด้วยเราที่อยู่เตรียมด้วยอย่างเงี้ย เด็กห้องคิงก็จะแบบก็ต้องไปเรียนสายนี้ ซึ่งแบบเราอะไม่ได้รู้ว่าเราชอบหรือไม่ชอบเนาะ แต่ว่าเข้าไปเรียนก็มีความสุขดี คือเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ enjoy กับ moment ตรงนั้น ก็คือเหมือนทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ก็ไม่ได้รู้สึกแบบทุกข์อะไร ก็คือมีความสุขตลอดการเรียนดี เอาจริงๆ คือที่บ้านอะก็เกิดมาในแบบชนชั้นกลางธรรมดาอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่หม่าม้าพูดตลอดก็คือว่าหม่าม้าจะมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้เราก็คือการศึกษา เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเด็กที่เรียนดีมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ทุกคนในบ้านก็เรียนดีหมด เหมือนแบบทุกคนรู้ว่าแบบการศึกษาจะทำให้เราแบบมีอนาคตที่ดี แล้วก็มีชีวิตที่ดีอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเอาจริงๆหม่าม้าก็ไปดูดวงแต่เด็กนะ เขาพูดว่าจะมีคนหนึ่งในบ้าน อย่างต่ำคนหนึ่งในบ้านเป็นหมอ ซึ่งพี่สาวคนโตอ่ะก็คือเป็นบัญชี ส่วนพี่ชายคนที่สองก็คือเป็นวิศวะ ก็เลยตกมาที่เราว่าเราอ่ะจะเป็นหมอ แต่จริงๆมันไม่ใช่ความกดดันเลยอะไม่เคยรู้สึกถึงความกดดันว่าแม่เคยกดดันให้ทำอะไร เหมือนเราทำได้เราก็ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย จริงๆเขาอาจจะเหมือนกับว่าช่วยไกด์เรามากกว่า ว่าแบบเออถ้าเราเดินทางเนี้ยมันอาจจะดีกับชีวิตเราอะไรเงี้ย เราก็เดินไปทางนั้น แล้วเผอิญมันก็เดินไปได้พอดี ก็เลยได้เรียนหมอ คือเอาจริงๆตอนนั้นน่ะรู้ว่าติดอยู่แล้ว แต่จริงๆสิ่งที่ลุ้นมากที่สุดในชีวิตคือตอนนั้นคือสอบเข้าเตรียม เออเพราะว่ามันเหมือนเป็นก้าวใหญ่เนื่องจากว่ามปลายอ่ะคุณแม่ไม่ได้มาจำที่เรียนเก่าให้แล้ว คือเหมือนลอยแพใช่ก็คือลอยแพว่าแบบถ้าไม่ได้สอบเตรียมไม่ได้ก็คือต้องหาที่เรียน ซึ่งมันจะเป็นทางออกที่ไม่น่ารักไม่สวย เราก็เลยต้องทำยังไงก็ได้ให้เราติดเตรียมเพราะเราไม่มีที่ไปแล้ว
เพราะสมัยก่อนการเรียนเตรียมถือว่าดีที่สุดสำหรับเด็กมัธยมถูกไหมคะ
คือมปลายตอนนั้นน่ะดังสุดก็คือเตรียมหนึ่งคือค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงด้วยกับสองก็คือมันจะค่อนข้างการันตีว่าเราจะได้เข้าแบบจุฬาธรรมศาสตร์มหิดลอะไรเงี้ยสิ่งที่รู้สึกก็คือจริงๆเพื่อนที่เตรียมค่อนข้างดีไม่ได้รู้สึกถึงแบบมันดูเหมือนแข่งขันเนาะคือทุกคนน่ารักอะแล้วก็ถึงทุกวันเนี้ยยังแบบติดต่อกันตลอดก็คือถือว่าเป็นเพื่อนแท้เลยแหละเพื่อนที่เตรียมอะ หนึ่งต้องมีความอดทน เพราะว่าเราจะต้องคิดถึงคนไข้มาที่หนึ่งอะมันไม่มีใครรู้จนกระทั่งวันที่ไปงานสมมติว่าแม่อยู่เวร อี อาร์ ห้องฉุกเฉินอะคุยกับมาม่าคุยกับป๊าป๊าอยู่หรือว่าคุยกับแฟนอยู่อะแล้วคนไข้เข้ามา arrest คือคนไข้หมดสติเข้ามาในห้องฉุกเฉินสมมติว่าสมมติแฟนเราร้องไห้หรือพ่อแม่เราเครียดอยู่แล้วเรากำลังปลอบอยู่เราต้องบอกว่าเอองั้นแค่นี้ก่อนนะคือห้าวินาทีแล้ววางมันจะเหมือนแบตหมดแล้วตัดไปเลยอะแล้วคือการไปช่วยคนไข้ตอนนั้นอะก็คือกินเวลาเกือบชั่วโมงกว่าที่จะ treat คนไข้เสร็จแล้วกลับมาคุยอะก็คือคือถ้าไม่เข้าใจกันก็คือคง อย่างที่สองก็คืออาจจะต้องแบบรักในอาชีพเนี่ยเพราะอย่างที่บอกด้วยอาชีพเนี้ยมันเหมือนมันต้องเสียสละทั้งเวลาเสียสละทั้งแรงกายแรงใจเพื่อดูแลคนไข้เพราะฉะนั้นคือก็ต้องรักในสิ่งที่ทำมันจะรู้สึกว่าแบบมันมีคุณค่ามากมันต้องยังมีคนที่รอเราและขาดเราในวันนั้นไม่ได้อะ มันจะโหดครั้งแรกตอนปีสองก็คือเรียนอาจารย์ใหญ่ มันจะโหดตรงที่ว่าบางคนนะอาจจะไม่ชินกับการที่แบบต้องผ่าร่างกายกายวิภาค ซึ่งก็คือจะเป็นอาจารย์ใหญ่อันเนี้ยอันเนี้ยปรับตัวรอบแรกเราทุกอย่างมันเป็นศัพท์แพทย์หมดเลยอะมันเรียนตั้งแต่หัวจดเท้าเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะยากเรื่องการเรียนแล้วก็การปรับตัว ยากที่สองคือตอนปีสี่ตอนปีสี่มันต้องขึ้นวอร์ด มันจะเหมือนกึ่งชีวิตจริงแล้วที่เราต้องออกไปตรวจคนไข้ ก็จะแบบเริ่มมีการอยู่เวรเริ่มมีการอดนอนเนาะอันเนี้ยก็จะยากเวลสองเวลที่สามก็คือการเป็น extern ปีหกปีหกนี่คือเหมือนกับเราตามแพทย์จริงๆเลย เพราะฉะนั้นเหมือนเราเหมือนประหนึ่งเป็นแพทย์แล้ว แล้วบางครั้งเราอยู่เวรคนเดียว มันก็เหมือนเราได้แบบเป็นแพทย์ฝึกหัดจริงๆ ที่สำหรับแม่เลยโหดสุดก็คือตอนไปใช้ทุน เพราะว่าแม่อาจจะไปอยู่จังหวัดที่ค่อนข้างไกลแล้วก็เคสเยอะ ก็คือจะค่อนข้างเหนื่อยแบบอยู่เวรสมมติออกตรวจผู้ป่วยนอก โอ พี ดี ทั้งวันแล้วอะตอนเย็นก็คือไปอยู่เวรอยู่เวรทั้งคืนแล้วแบบเคส active คือแบบเคสตลอด ตอนเช้าตื่นมาก็คือต้องไปเราคนไข้เราคนไข้เสร็จก็คือต้องไปตรวจ โอ พี ดี ต่อ หรือบางวันเข้าห้องผ่าตัดต่อเป็น loop อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้นอนเลยประมาณแบบ สามสิบหกถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง เหนื่อยมากเนาะเราก็ส่วนใหญ่เพื่อนที่มีปัญหามากๆก็คือเพื่อนที่นอนแบบนอนไม่เก่งหมายถึงว่าคืออย่างตัวแม่แม่นอนได้ตลอดแบบหัวถึงหมอนนอนหรือแบบมีคอมาห้านาทีคนไข้น้ำตาลต่ำแม่ก็บอกไปเออตึ๊ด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 แล้วแม่ก็หลับปิดเหมือนแม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนแม่ไม่ได้รับโทรศัพท์นั้นแต่คือเพื่อนบางคนน่ะก็คือรับโทรศัพท์เนี้ยแล้ววางแล้วก็คือชาร์จไปอีกสองชั่วโมงที่คือตาตื่นรับไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นว่าทั้งคืนนั้นอะการนอนไม่มีคุณภาพ พอตอนเช้าไปทำงานมันก็ยิ่งแบบทรมานอะอันเนี้ยเป็นคุณสมบัติที่แบบต้องหลับเก่งอะแต่ว่าคุณสมบัติเนี้ยมันพิเศษไปกว่านั้นนะ พอตอนแม่มามีลูก เฮ้ยคุณสมบัติเนี้ยมันวิเศษสุดๆเลยอะพอลูกตื่นมาเปลี่ยนเพิดอะร้องเราก็ปลอบสิบนาทีลูกหลับ เราก็หลับต่อได้ เออ มันก็เหมือนอยู่เวรอะเออซึ่งซึ่งแม่ได้ train กับการอยู่เวรมาแล้วนะ เออแล้วแม่ก็เลยมาแบบเลี้ยงลูก แม่ก็เลยรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกอะมันไม่ suffer พอวกเข้ามาเรื่องลูกแล้ว ใครก็อยากรู้ว่าแบบแม่เลี้ยงลูกยังไงเนาะ เดี๋ยวยังไงอะ episode ถัดไปก็จะมาแชร์เทคนิคการเลี้ยงลูกกันนะจ๊ะ งั้นวกกลับมาที่ตอนใช้ทุนเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าแม่เป็นคนดวงดี ดวงดีของแม่ก็คือว่าสมมุติมีการจับฉลากเวรเนี่ยแม่ก็จะได้เวรเยอะสุด เคสเยอะสุด จะมีเคสเยินๆมาหาแม่ตลอด คือแม่เป็นดวงโชคดีคือดวงแห่งการเรียนรู้เนาะ มันก็เลยทำให้แม่รู้สึกว่าไม่เป็นไรทำได้ ทำไปเถอะ เออเดี๋ยวมันก็เสร็จการเจอแบบความยากลำบากก็เลยไม่ใช่เรื่องเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับแม่เลย เพราะว่าแม่เจอมาหมด แล้วก็ตอนจับฉลากอะทุกคนก็อยากอยู่ใกล้กรุงเทพใช่ป่ะ เออแม่ก็โชคดีอีก แม่ก็หลุดไปรอบสามอะตอนแรกจองแบบสมุทรปราการหลุดสระแก้วอะไรอย่างเงี้ยสองสามชั่วโมงขับรถหลุด แม่ได้ไปสกลนครไง แล้วตอนไปอยู่ที่สกลนครอะที่แบบรู้สึกเลยเจอหนักก็คือแบบอยู่เวรเด็ก newborn อะแล้วเราเป็นแพทย์จบใหม่อย่างเงี้ย แต่เราต้องทำหัตถการอย่างเช่น umbilical cut เหมือนแทงสวนทางสายสะดือ แทงเส้นเลือดทางสายสะดือ ซึ่งมันเป็นหัตถการที่ไม่เจอบ่อยแต่แม่เจอไปสามเคสในสองสัปดาห์ คือแม่รู้ตัวแล้วว่าแม่เป็นคนแบบเออดวงแห่งการเรียนรู้ ไม่เคยคิดว่าจะทำอะไรได้ แต่พอไปถึง moment นั้นอะคือถ้าเราทำไม่ได้ก็คือไม่มีใครแล้ว คือพอผ่านสกลนครอะจากนั้นใช้ทุนประมาณปีกว่าเนาะก็เลยรู้สึกเลยว่าแบบถ้าเราไม่ได้มาใช้ทุนตรงเนี้ยเราคงไม่เป็นวันนี้ไหมคือมันผ่านทั้งแบบเรื่องการงานบริหารการเงินบริหารเวลา การรักษาความสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบข้างให้ยังโอเค แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกับแพทย์พี่พยาบาล อาจารย์แพทย์อะไรเงี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันได้ใช้ชีวิตจริงๆในตอนนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นแพทย์ฝึกหัดมันไม่ใช่แค่ว่าฝึกหัดทางด้านการเป็นแพทย์ แต่ฝึกหัดการเป็นคนคนหนึ่งที่ดีของสังคมด้วยนะ อันเนี้ยสำคัญ เอาจริงๆ การเป็นแพทย์ใช้ทุนน่ะก็ทำให้สามีประทับใจตั้งแต่แรกเจอ
อ๋อ
จริงสามีบอกว่ามันก็เป็นหนึ่งคุณสมบัติที่แบบประทับใจก็คือเหมือนแบบเออทำไมขาวๆหมวยๆไปอยู่สกลนครได้ปีกว่าทุกคนคิดว่าแบบดิฉันจะไปสามเดือนแล้วก็แบบบ๊ายบายสกลนครอย่างเงี้ยไม่ไงดิฉันก็อยู่มาได้ ก็ไปอยู่ได้แบบ enjoy คือไม่ได้รู้สึกแบบมาม่าอยากกลับบ้านไม่มีนั่งรถทัวร์อย่างเงี้ยจากกรุงเทพ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้าอ่ะทุกคนรู้จักปะมีใครรู้จักปะ วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า เห็นไหมไม่รู้จักกันอ่ะเป็นเป็นรถทัวร์แบบ วี ไอ พี ก็คือ เก้าเก้าเก้า บาท
อ๋อ
ประมาณพันบาท แล้วก็คือต้องนั่งจากกรุงเทพอะจำได้เลยรถออกสองทุ่มไปถึงที่สกลนครตีห้าพอไปถึงที่สกลนครก็คือนั่งรถปอกๆอะแบกกระเป๋าเข้าไปโรงพยาบาล คือตอนนั้นก็งงเนาะบินจากสกลนคร
ไปอังกฤษเหรอแม่
ไม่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  เราไปใช้ทุนมาประมาณปีกว่าเราเริ่มรู้แล้วว่าแบบเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วเราแบบอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนพอรู้ว่าเราอ่ะชอบทางด้านผิวหนังเราก็เลยหาข้อมูลว่าเออเมืองไทยกับเมืองนอกยังไงเงี้ยก็ไปเจอที่ King College ที่ลอนดอนก็เลยรู้สึกว่าเอออันเนี้ยอาจจะตอบโจทย์กับเราแล้วตอน apply ก็คือว่าตอนนั้นน่ะสาขาผิวหนังมันเริ่มบูมก็คือสิบปีที่แล้วเนาะมันก็เลยเหมือนจะมีคน apply แบบแพทย์ไทยประมาณเกือบยี่สิบเขาก็รับห้าอันนี้ก็เป็นสิ่งแรกที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเท่าที่ทราบเขาให้เราแต่ง essay อะว่าทำไมเราถึงอยากไปเรียนที่นู่นจริงๆตอนนั้นนะเขียนแบบเขียนมาจากใจเลยอะจริงๆอะระหว่างที่เริ่มรู้ว่าชอบเรียนผิวหนังอะมันเริ่มตั้งแต่ extern คือแม่เจอเคสที่คนไข้แพ้ยามาและเป็น Stevens Johnson syndrome อะมันแพ้รุนแรงแพ้ยารุนแรงที่เปลือกตาแบบไหม้ผิวหนังไหม้ลอกทั้งตัว แล้วแม่ได้เป็นเจ้าของเคสนี้ก็เลยเหมือนได้visit เคสเนี้ยตั้งแต่เขาเริ่มเป็นที่แบบหนักเลยนะจนแบบวันที่เขาแบบได้กลับโรงพยาบาลอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าหมอผิวหนังก็เป็นอาชีพที่สำคัญคือบางคนอาจจะคิดว่าแบบสวยๆชิลๆหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่จากเคสนั้นก็ประทับใจก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เราหันมาว่าเออทำไมเราอยากเรียน skin หรือผิวหนัง ที่อยู่เดี๋ยวเมาที่อยู่ก่อนที่อยู่ก็คือว่าเราก็ต้องหาที่อยู่ในลอนดอนเนาะซึ่งทุกคนรู้ว่าที่อยู่ในลอนดอนคือแพงมากก็เลยตัดสินใจว่าจะอยู่หอเพราะว่าหอมหาลัยจะราคาแบบถูกกว่าซึ่งหอมหาลัยอ่ะก็จะมีให้เลือกแบบหลาย campus ส่วนใหญ่ campus ที่อยู่นอกเมืองจะได้ห้องใหญ่ campus ที่อยู่ในเมืองอ่ะจะได้ห้องเล็กแต่แม่รู้สึกว่าแม่ชอบแบบเดินทางสะดวกแม่ก็เลยเลือกจาก location ซึ่งแม่ยังไม่ได้อ่าน in detail ก็ไม่รู้ว่าห้องมันแค่ยี่สิบตารางเมตรช็อกปะมีโต๊ะแล้วก็มีตู้แล้วก็มีตู้เย็นแบบเล็กๆแล้วก็คือเตียงนอนเตียงนอนก็คือ only one person คนเดียวได้เท่านั้นนะห้ามพาใครเข้ามานะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าห้องเล็กเป็นปัญหาเพราะเราก็อยู่แบบโรงพยาบาลชุมชนอะเราคือเราเป็นคนแบบใช้ชีวิตง่ายมาตลอดแต่ว่ามันเกิดอยู่คืนนึงคือแม่หลับๆอยู่แล้วแม่ก็ตื่นมาตีสองเพราะแม่ได้ยินเสียงกึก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  flatmate ข้างๆอะ แม่ไม่เคยรู้ว่ามันมีปัญหาสำหรับห้องเล็กแล้วคือแม่ก็เลยเข้าไปใกล้ๆแม่ก็ได้ยินเสียงหายใจแม่ก็เลยแบบตื่นแล้วแม่ก็โอเคก็ทำอย่างอื่นไปดู YouTube ไปประมาณนั้นก็คือข้อเสียของห้องเล็กมันจะได้ยินเสียงเวลาเราทำอะไรที่แบบที่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วต้องการแบบพื้นที่อ่ะ ช็อกที่สองก็คือ flatmate แม่ผู้ชายหมดแม่สวยสุดแต่แม่กลัวซึ่งเรื่องเนี้ยแม่ก็ไม่เล่าให้หม่าม้าฟังเอาแต่รู้เพิ่งรู้วันนี้แหละแต่ถ้าเป็นตอนนี้น่าจะสู้นะอ่ะไม่ใช่ อังกฤษอะการเรียนอะมันจะต่างกับที่ไทยก็คือค่อนข้างสบายแล้วก็ free time เยอะแต่ว่าเราต้องอ่านเองเยอะที่ไทยอะระบบไทยจะค่อนข้างเป็น spoon feeding คือค่อนข้างแบบมีคนโค้ชมีคนสอนมีคน train แต่ที่นู่นก็คือเหมือนแบบ individual self learning มาแต่จริงๆแล้วข้อดีของ self learning ของเขาอะมันจะทำให้อนาคตเรา self learning เองได้เพราะฉะนั้นอะชีวิตจริงที่เราไปทำงานอะมันไม่มีใครมาบอกเราหรอกก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแบบคนที่อยู่เมืองนอกบางครั้งเขาถึงแบบ
ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
เออเราก็แบบเรียนรู้ได้ตัวเองได้แล้วทุกอย่างมันก็หาได้ แล้วห้องสมุดเขาก็คือตรงข้ามหอแม่ คือ สาม ชั้นแบบคือ education แบบเขาส่งเสริมมาก อยู่ไทยอะสามชั่วโมงเรา สามสิบถึงห้าสิบ เคส อยู่ที่นู่น สาม ชั่วโมงอะไม่เกิน ห้า เคส คือเคสหนึ่งอะคือ consult แบบให้คนไข้ได้ความรู้แบบทางการแพทย์เน้นๆ จริงๆ ข้อดีมันก็คือทำให้หนึ่งความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับคนไข้อะดี อย่างที่สองคือคนไข้จะมีความรู้ในการดูแลตัวเองได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอะมันก็อาจจะทำให้เขาหายจากโรคได้ดีขึ้น แล้วก็ป้องกันไม่ให้โรคมัน flare up หรือกลับมาเป็นได้มากดีขึ้นอะแต่เมืองไทยก็คือแบบบางวันก็วิ่งวิ่งตรวจคุณภาพมันอาจจะน้อยลงไปกว่าอะไรเงี้ย เรื่องการอยู่เวรที่นู่นอะตารางการผ่าตัดตารางการอยู่เวรเขามีการกำหนดชั่วโมงอยู่แล้ว คือเขาจะไม่มีการอัดเวรแต่เมืองไทยคือไม่มีกำหนด แล้วก็ตารางผ่าตัดอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าห้อง โอ อาร์ เราก็จะตกใจ มันจะโล่งๆอะเมืองไทยคือจะแบบควบห้องห้องนี้ต่อห้องนี้อย่างเงี้ย เออยาก เพราะว่าเพราะว่าที่นู่นน่ะทุกอย่างมันเป็น appointment only ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลนะ ไปทำแบงก์อะต้อง appointment แล้วทุกอย่างก็คือเป็น time คือต้องแบบเป๊ะตามเวลา เออซึ่งอันเนี้ยมันทำให้ดีคือทำให้เรากลายเป็นคนที่ตรงเวลามากขึ้น อย่างแรกคือไปอยู่เมืองนอกแนะนำอย่าป่วย ถ้าป่วยก็คือเรื่องใหญ่ เพราะว่าอย่างที่บอกต้อง appointment อย่างที่สองก็คือเตรียมยาไปเยอะหน่อย แล้วก็อย่างที่สามก็คือถ้าเราเป็นนักเรียนนะเรามีประกันอยู่แล้ว แต่จริงๆที่นู่นเขาจะบังคับทำประกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะเข้าไปสู่ระบบ เอ็น เอช เอส เวลา appointment เสร็จเราจะไปเจอ family doctor ก็คือเป็นแพทย์ทั่วไป พอแพทย์ทั่วไปที่เขาดูแลไม่ได้เขาถึงนัดไปเจอ specialist แล้วก็ อี อาร์ เขาจะโล่งมากเลยนะ พอถ้าไม่ด่วนเขาก็ไม่ตรวจ แต่แพทย์เมืองไทยเห็นปะ อี อาร์ คือยุ่งมาก หมอที่ตรวจเที่ยงคืนถึงตีสองตอนเช้าหมอก็ยังต้องทำงานอะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ด่วนอะมาในเวลาเถอะสงสารพยาบาลด้วยอะ ต้องบอกเลยว่าโรงพยาบาลรัฐที่นู่นอะอารมณ์เข้าไปจะเหมือนโรงพยาบาลเอกชนเมืองไทย โรงพยาบาลจะสวยที่เซนต์โทมัสที่แม่ฝึกงานอะทุกตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาเล่นเปียโน เป็น music therapy อย่างเงี้ยโรงพยาบาลสะอาดมาก แม่ว่าคือแม่ป่วยอยู่แม่ก็รู้สึกดีอะแบบบรรยากาศดีมันก็ทำให้แบบเราก็รู้สึกหายป่วยไหมเอออันเนี้ยคือแบบประทับใจเลย อันนี้แชร์เฉยๆเนาะสิ่งที่รู้สึกว่าแบบค่อนข้างแย่คือแบบเตียงต่างจังหวัดอะเตียงมันจะใกล้กันมาก แล้วบางครั้งญาติมาเฝ้าอะต้องบอกว่าญาติบางคนอะเขาไม่สามารถจะนั่งรถไปกลับได้ หรือบางคนก็ไม่มีรถ เขาต้องนอนเฝ้าญาติที่โรงพยาบาลแล้วเขาไม่ได้นอนข้างเตียง นอนใต้เตียง แล้วบางครั้งญาติมาสองคนอะอีกคนนึงนอนหน้าลิฟต์อืม เออแม่ว่าแม่ก็ต้องไปทำบุญโรงพยาบาลแล้วแหละ อาจจะกลับไปโรงพยาบาลสกลที่แม่เคยอยู่เนาะโรงพยาบาลเต่างอยตุ๊กแกเยอะมาก เคยได้ยินเพลงไหมคะเพลงเต่างอย เออ โคเอต้องไปด้วยกันนะ และต้องไปร้องเพลงนี้หน้าโรงพยาบาลกับแม่นะ จริงๆ คือมันก็เป็นความฝันหนึ่งความฝันที่แบบทุกคนอยากไปเรียนเนาะแต่สำหรับปัจจุบันน่ะแม่มองว่าเราอย่าไปคิดว่าเราต้องไปเรียนเมืองนอกเราถึงจะประสบความสำเร็จหรืออะไรเงี้ยแม่ว่าเราอยู่ที่ไหนถ้าเราตั้งใจทำงานเราตั้งใจเรียน เราก็ประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราไม่มีโอกาสหรือเราแบบสอบไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสเราก็ทำนะปัจจุบันเราให้ดีที่สุดดีกว่า เราต้องบอกเลยว่าจริงๆ นักเรียนไทยที่นู่นก็ไม่ได้เป็นคนที่มีฐานะมากทุกคนเนาะบางคนเราก็เห็นว่าเขาอะตั้งใจเก็บเงินหรือว่าทำงานเพื่อให้ตัวเองได้ไปเรียนเนาะ ค่ะคลิปนี้นะคะ แม่น่าก็มาแชร์การใช้ชีวิตแพทย์ที่อังกฤษให้ทุกคนฟังเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากได้รับคำปรึกษาเรื่องการไปเรียนต่อเมืองนอกยังไงอย่างเงี้ยก็ inbox มาที่แม่แอนนาได้เลยนะคะ แต่จริงๆชีวิตที่อังกฤษมันมีเรื่องแซ่บเยอะกว่านี้เยอะมากอะเดี๋ยวไว้ อี พี อื่นๆอะจะมาเมาให้ทุกคนฟังจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ แล้ว อี พี หน้าเนี่ยแม่น่าจะมาเมาเรื่องอะไรต้องติดตามกันกับเรื่องน่าแชร์